เขาบอกว่า A กับ B อ่ะเป็นจำนวนเต็มบวก <coughs> A กับ B อ่ะเป็นจำนวนเต็มบวก A ลบหนึ่งได้ไหมไม่ได้ A เป็นศูนย์ได้ไหมไม่ได้ คือ A กับ B อ่ะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นเป็นค่าบวก แล้วเขาให้ข้อมูลต่อไปนี้มา และก็บอกว่าพี่ใสมัธยฐานค่าเฉลี่ยเท่ากัน แล้วถามหา A คูณ B โจทย์ให้ข้อมูลสำคัญมาว่าพี่ใสมัธยฐานพี่ขอย่อเป็น เอ็ม อี นะ ค่าเฉลี่ยพี่ขอใช้เป็น x bar โจทย์บอกว่าสามคนนี้ต้องเท่ากันถ้าเจ็ดก็เจ็ดเหมือนกันถ้าแปดก็แปดเหมือนกันถ้าสิบก็สิบเหมือนกันหมดน้องว่าพี่จะต้องหามาสักค่าหนึ่งก่อนอะน้องว่าค่าไหนไม่มีผลกับตำแหน่งฟังพี่อีกทีนะน้องว่าพี่ใสมัธยฐานหรือค่าเฉลี่ยค่าไหนไม่มีผลกับตำแหน่งค่าไหนไม่มีผลกับตำแหน่งมึงสลับกันมัวมัวซัวๆกูก็ได้เท่าเดิมมึงไม่ต้องเรียนกูก็ได้เท่าเดิมเออเกือบถูกแล้วคำตอบคือ x bar ฟังดีนะทุกคนคำตอบคือ x bar เพราะว่า x bar เนี่ยมันไม่สนใจตำแหน่งฟังอีกทีนะ x bar เนี่ยมันไม่สนใจตำแหน่ง x bar มันเอาทุกคนบวกกันหมดไม่ว่า a จะอยู่ท้ายหรือ a จะอยู่กลางหรือ a จะอยู่ตัวแรกไม่สนใจบวกกันหมดเออค่าเฉลี่ยของครับใช่ใช่สูตรก็คือ ซิกมา x ส่วน n ขอบคุณมากมันไม่สนใจตำแหน่งมันบวกกันหมดเลยแต่ เอ็ม อี เอ็ม อี นี่ซีเรียสเรื่องตำแหน่งถูกไหมมันมันคือคนที่อยู่ตรงกลางอะแต่ต้องเรียงจากน้อยไปมาก เอ็ม อี เนี่ยซีเรียสมึงต้องเรียงก่อนนะถึงจะตอบได้ที่โจทย์ยังไม่เรียงเพราะ A กับ B เราไม่รู้ส่วนพี่ใสพี่ใสพี่ใสมันคือ max ลบ min มันไม่ชัวร์ max สุดข้อนี้อาจจะเป็นแปดก็ได้หรืออาจจะเป็น A หรืออาจจะไม่รู้แต่คนที่ชัวร์ๆคือ x bar ไม่สนใจตำแหน่งใครเยอะใครน้อยมึงบวกกันอยู่ดีงั้นพี่หาอันที่ชัวร์ก่อน x bar sigma x อืมขอขออนุญาตนะมันจะเป็นเลขสี่เลขสี่ได้แปด สามกับสามได้หก หกกับหกเป็นสิบสองน้องช่วยพี่ดูด้วยนะเผื่อพี่มึนตัวเลขห้ากับห้าได้สิบเป็นสามสิบบวกแปดได้สามสิบแปดและเจ็ดกับเจ็ดได้สิบสี่บวกกันเป็นห้าสิบสองแสดงว่าไอ้ซิกมา x มันจะเป็นห้าสิบสองแล้วทบกับ A ทบกับ B แล้วทั้งหมด มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีสิบสองคน จบ ไอเนี่ยคือ x bar ห้าสิบสอง บวก a บวก b หารด้วยสิบสอง ซึ่ง ถัดมา มันมันยังแก้ไม่ได้ มันจะต้องหาข้อมูลช่วยอะ ทีนี้ทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ว่าน้องจะหา เอ็ม อี หรือหาพี่ใสอะเดี๋ยวพี่ขอเรียงข้อมูลก่อนได้ปะเพราะว่าเจ้าสถิติอะน้องจำเป็นจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เพื่อที่แบบมันจะได้ดูง่ายขึ้น หรือมันจะตอบ เอ็ม อี ได้ง่ายขึ้น แสดงว่าพี่จะต้องเอาข้อมูลมาเรียงก่อน โดยการที่พี่ไม่รู้ A ไม่รู้ B มันก็จะมีสามมันก็จะมีสามพี่เรียงก่อนนะ มันก็จะมีสี่มันก็จะมีสี่ มันก็จะมีห้ามันก็จะมีห้า มันก็จะมีหก มันก็จะมีเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปด เหลือใครนะ A กับ B น้องว่า A กับ B เท่ากันไหม น้องว่า A กับ B เท่ากันไหม คือเอาแบบนี้ คือตอนนี้เนี่ยเหมือนเราจะต้องเดาตำแหน่งของ เอ บี ว่า มันน่าจะไปแทรกตรงไหน เออเออไม่เท่าถ้าดูจากช้อยใช่ไหมเอางี้งี้แต่แต่แต่พี่ขอเล่าให้พี่เล่าเล่าให้เราฟังตอนแรกนะว่าพี่ทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่าให้เราฟังตอนแรกเลย คือแนวนี้พี่เคยทำมาก่อนในคณิตสามัญปีห้าแปดแล้วก็อันนี้คือหกสามแต่แต่พี่ว่า อันนี้แม่งเหมือนโหดเหมือนโหดกว่าเลยอะเออ เหมือนโหดกว่าเลยอะ พอมีสองตัวแปร มันมันอาจจะอยู่ริมริมสุดก็ได้หรือมันอาจจะอยู่อยู่ขวาสุดก็ได้ให้เป็นตัวแม็กหมายหมายถึง A กับ B นะหรือมันอาจจะอยู่กลางก็ได้หรือ A อยู่หน้า B อยู่หลังอะไรก็ไม่รู้แต่สุดท้ายตำแหน่งเวลาน้องเอาไปแทรกหรือน้องเอาตำแหน่งไปเดาเนี่ย มันจะต้องมีตรงกลางก่อน ซึ่งพี่อ่ะขออนุญาตเลยนะพี่ยัดตรงกลางก่อน ตรงกลางคือมันจะต้องแบ่งฝั่งละห้า อันนี้ห้าตัว พี่ยัดตรงกลางก่อน เขียนว่าในเดา เดาไม่รู้น้องจะต้องลองดูแนวโน้มลองคาดเดามาสักตำแหน่งหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยน ใช้การเดานะใช้การเดานะ ทันไหมถ้าทันพิมพ์หนึ่งให้หน่อย โอเค ต่อนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นในลักษณะที่พี่เขียนเป็นลักษณะนี้นะพี่เดานะ มันจะเป็นสามเป็นสามเป็นสี่เป็นสี่ เป็นห้า เป็น A เป็น B แล้วก็เป็นห้าแล้วก็เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดเป็นแปด ถ้าในลักษณะนี้ ให้เราตีความว่า ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้นะ A กับ B อ่ะ มันจะต้องเป็นใครนั่นเองเป็นห้าแน่ๆเพราะว่ามันอยู่ระหว่างห้ากับห้า เพราะฉะนั้นทั้ง A ทั้ง B อ่ะ มันจะต้องเป็นห้าทั้งคู่ รู้เรื่องไหม อันนี้ทันเนาะทั้ง A ทั้ง B ต้องเป็นห้าทั้งคู่ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างห้า ทีนี้ ไอเนี่ยไม่รู้ถูกหรือเปล่า น้องจะต้องเอาไปเช็คกับเงื่อนไขสามก้อนนี้ ถ้าน้องลองเช็คแล้วมันเท่ากันหมด ก็ใช่ ถ้าไม่เท่ากันก็ไม่ใช่ ถ้าดูจากโจทย์ในรูปนี้ที่เราเดาไปนะ พี่ใสอ่ะ มันจะเกิดจาก max ลบ min น้องทันสูตรใช่ไหม max คือแปด min คือสาม แสดงว่าแปดลบสามอ่ะ ได้เลขห้า แสดงว่าพี่ใสอ่ะ เปิดมาแล้วได้ห้า เอ็ม อี มันคือคนที่อยู่ตรงกลางแต่ว่า ข้อนี้เนี่ย ก้อนซ้ายมีห้าตัว แล้วก้อนขวามีมันคือคือมันไม่มีตรงกลางอ่ะน้องจะต้องใช้สองตัวตรงกลางที่เป็นห้ากับห้า บวกกันและหารสอง อย่างนี้พอทันใช่ไหม ได้สิบก็คือได้ห้า แล้วถ้าข้อนี้เนี่ย มันจะถูกมันจะเท่ากันเนี่ยพี่ก็ต้องไปจับคู่จะคู่ไหนก็ได้หนึ่งกับสามหรือสองกับสามก็ได้ มันจะต้องไปจับคู่เพื่อหา เอ บี แล้วก็มาเช็คกับข้างล่าง ว่ามันเท่ากันไหม ซึ่ง พี่จัดการเลยนะคู่นี้ น้องก็จะได้มาห้าเท่ากับห้าสิบสองบวก A บวก B ส่วนสิบสอง แล้วก็สิบสองมาคูณห้า น้องจะได้หกสิบ เท่ากับห้าสิบสองบวก A บวก B แสดงว่า A บวก B อ่ะน้องจะได้เลขแปดย้ายไปลบ น้องว่าเท่าไหม อ่ะให้น้องช่วยพี่น้องว่าเท่าไหม ไม่แน่ๆ เพราะว่า เพราะว่า A กับ B อ่ะ ที่เรา confirm มาที่เราคาดเดามามันได้ห้ากับห้าและห้ากับห้ามันจะต้องบวกกันได้สิบ แต่ที่ชัวร์คือแปด ที่เราแก้สมการมาคือแปด แสดงว่าคู่นี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ พี่ แล้วทีนี้พี่จะพี่พี่จะทำยังไงดีวะ พี่พี่มองว่าแบบนี้นะพี่มองว่าแบบนี้นะ พี่มองว่าตอนนี้ A กับ B อ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ที่ของมันแล้วตรงกลาง ชัวชัวไม่ใช่ที่ของมันเพราะว่าลองเอาไปแทรกตรงกลางแล้วแล้วมันได้สิบ ไม่ใช่ คำตอบจริงๆคือต้องบวกกันได้แปดมันมันมันเช็คแล้วมันขัดแย้งเอาง่ายๆ ทีนี้พี่มองว่า ไอ้เจ้าพี่ใส กับเจ้า เอ็ม อี อ่ะ เหมือนเหมือนเขายั่วมาแล้วว่าสองอันเนี้ย สองอันเนี้ย มันทำไมกันแล้วนะ มันเท่ากันแล้ว เหมือนเขายั่วมาแล้วว่าสองอันเนี้ยเท่ากันแล้วนะ แสดงว่าพอสองอันนี้เท่ากันแล้วพี่ก็เลยมองว่า งั้น งั้นเราเราไม่ควรไปยุ่งกับพี่ใสกับ เอ็ม อี อ่ะเพราะว่ามันมันเป็นเลขห้ากับเลขห้าที่มันเท่ากันอยู่แล้วมันมันตรงตามโจทย์กำหนดอยู่แล้วอ่ะคือเขาสวยอยู่แล้วเขาดีอยู่แล้วอ่ะเขาเท่ากันอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราจะเอา A กับ B ไปแทรกอ่ะ พี่ว่าคงไม่ใช่หัวกับท้าย ไม่งั้นพี่ใสเพี้ยนอย่ายุ่งกับพี่ใสเพราะว่าเลขมันสวยอยู่แล้วคงไม่ใช่ตรงกลางเพราะว่าตรงกลางจริงๆมันมันเป็นห้ากันมัน มันสวยอยู่แล้วอะ ทีนี้ พี่เองก็ก็ไม่รู้ว่าจะแทรกตรงไหน เหมือนที่เราหามาเนี่ยว่า พี่ใสอ่ะ มันได้ห้าแล้ว พี่ต่อเลยแล้วกันนะขอโทษนะต่อเลยแล้วกันนะ เอ็ม อี อ่ะมันได้ห้าแล้ว แสดงว่า A กับ B ที่เอาไปแทรกอ่ะ ไม่ควรจะต้องแทรกหน้าหลัง ไม่ควรจะแทรกหน้าหลังเพราะว่า มันจะไปยุ่งกับพี่ใส และก็ไม่ควรจะแทรกตรงกลาง มันจะทำให้ เอ็ม อี มันเพี้ยน ทันไหม อ่ะ ทีนี้เราก็อยากรู้ว่างั้นจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องแทรกใครซึ่งถ้าแบบเหมือนพอไปเดาตัวเลขอ่ะมันยุ่งยาก ทีนี้เราได้ขอบเขต A กับ B มาแล้วฟังพี่ต่อนะ มันต้องบวกกันได้แปด คนนี้คือขอบเขต A กับ B ที่เราจับเท่ากับเลขห้าซึ่งที่พี่บอกว่ามันคือเลขที่สวย อันนี้คือขอบเขต A B ทีนี้ต้องเดาแล้วน้อง ต้องเดาเลขแล้ว ต้องเดาเลขแล้ว แต่เดาไม่ยาก เพราะว่า A กับ B อ่ะมันเป็นสมาชิกของเต็มบวก ซึ่งถ้ามันเป็นสมาชิกของเต็มบวกฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ พี่ให้เป็นหนึ่งก่อน พี่ให้เป็นหนึ่งก่อน ถ้าเกิดว่าพี่ให้เป็นหนึ่งกับเจ็ดเนี่ย พี่ว่าไม่ได้ว่ะเพราะหนึ่งมันจะมาอยู่หน้าสุดเลย มันมันทำให้พี่ใส่เพี้ยนอะมันมันต้องห้ามยุ่งกับแม็กกับมินอะหนึ่งกับเจ็ดไม่ได้ เพราะว่าเราเราคลองเลขห้าไว้แล้วอะเราว่ามันคือเลขที่เขาสวยอะ สองกับหก เพิ่มเพิ่มเห็นไหมพี่เพิ่มเอง พี่ว่าสองกับหกก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีผลกับมินแล้วก็ แล้วก็แม็กอะตรงเนี้ยสองกับหกอะ พี่ใส่พี่พี่ใส่ได้หกแปดลบลบเพี้ยน ไม่ได้ สามกับห้า ลองได้ไหม ลองได้ไหม สามมือแล้วสองตัว เพิ่มสามคนนี้ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นสามตัว และสี่มีอยู่แล้วสองคน เพิ่มเพิ่มห้าก็กลายเป็นห้าสามคน หก เจ็ดเจ็ดแปด พี่ใสได้ห้าแน่ๆอันนี้ได้ เอ็ม อี มันจะต้องแบ่งก้อนละห้ากับก้อนละห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ็ม อี ก็คือสองคนตรงกลาง ห้ากับห้าบวกกันได้สิบ สิบส่วนสองก็ได้เลขห้าก็ใช้ได้ เหลือ x bar น้องก็ลองจับทุกคนมาบวกกันเพื่อเช็คว่ามันได้ห้าหรือเปล่า มันจะมีสามมีสามมีสามบวกกันได้เก้า สี่กับสี่เป็นสิบหก บวกกันได้ยี่สิบห้า แล้วก็มีห้าห้าห้าสามตัวได้สิบห้าเป็นสี่สิบ แล้วก็มีหกเป็นสี่สิบหก แล้วก็มีเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดกับเจ็ดได้สิบสี่ บวกกันได้หกสิบเจอแปดได้หกสิบแปด เฮ้ย ขอโทษนะ พี่ว่าพี่น่าจะบวกอะไรผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอของงี้เลยนะ สามสามสาม เก้า สี่กับสี่อ๋อเมื่อกี้ไปสิบหกเนาะขอโทษได้แปด ห้าห้าห้าได้สิบห้า แล้วก็หก แล้วก็เจ็ดกับเจ็ดเป็นสิบสี่ แล้วก็แปด คู่นี้ได้สิบเจ็ด แล้วคู่นี้ได้ยี่สิบเอ็ด แล้วคู่นี้ได้ยี่สิบสอง คู่นี้ได้สามสิบแปดเจอกับยี่สิบสอง มันจะเป็นหกสิบ แสดงว่าเจ้าซิกมาเอกอะได้หกสิบแล้วหารด้วยสิบสองมันจะได้ห้า จบ แสดงว่า A กับ B อ่ะ จะต้องเป็นสาม และก็ต้องเป็นห้า มันถึงทำให้พิสัยมัธยฐานและค่าเฉลี่ยเท่ากันหมด รู้เรื่องเนาะ อ่านมีน้องบอกพี่สี่กับสี่ได้ไหมอ่ะมีน้องถาม ถ้าสี่กับสี่ พี่แทรกให้ดูนะ มันจะมีสามมีสามมีสี่อยู่แล้วสองตัวเพิ่มไปอีกสองตัวมีห้ามีห้ามีหกพี่เคยลองแล้วสิ่งที่ไม่ได้คือมัธยฐานไม่ได้ มัธยฐานคือสองคนตรงกลางอันนี้คือห้าตัวแรก แล้วก็อันนี้คือห้าตัวหลัง มันได้ สี่จุดห้า เอ็ม อี อ่ะไม่ได้ แสดงว่าอันนี้ไม่ได้ ทีนี้น้องอาจจะถามว่าพี่ ถ้าถ้า A เป็นสามแบบพี่บอกแล้ว B เป็นห้า มันสลับกันได้ไหมพี่ พี่ว่าได้นะ จะจะสามห้าหรือจะห้าสามก็ได้ที่ได้เพราะว่าสุดท้ายเขาเอามาคูณกันจะสามห้าหรือห้าสามคูณกันได้ใคร ได้สิบห้า ตอบสิบห้า จบ อ่ะถ้าใครรู้เรื่องพิมพ์เลขเจ็ดให้หน่อย